สวัสดี
ป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นมือกล้องให้น้องชายค่ะพี่น้องค่ะ กำลังสิขึ้นไปเอากล้าพี่น้อง เอา บ่ได้เปิดกันสั่น มีกันสั่นปะนี้ สิขึ้นไปเอากล้าอยู่หนองพี่น้องก่อน ย่างขึ้นซะก่อน หากะกินข้าวแล้วพี่น้อง ทางนั้นกำลังไถนา เพิ่งดำนาได้ร่องหนึ่ง อุ้ย ไฮ่หนึ่งพี่น้องเนาะ บ่แม่นร่อง มันใหญ่เนาะ ก็เลยเอิ้นไฮ่เนาะพี่น้องค่ะ บ้านเฮาส่วนหลายก็มีแต่เอิ้นร่องนั่นแหละเนาะ ดำร่องน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยู่ไกลจากตะกร้านี่ ตะกร้าก็อยู่เทิงเนาะ ร่องน้ำอยู่กระส่งพี้ เอ้า รถจักรผู้ใดปะนี่ อ้าย อ้าย สิมาซนคนน้ำได อันนี้ก็ได้ ผู้บ่าวพี่น้องจ้า มื้อนี้แต่งตัวแบบลุค อันลุคผู้หญิงใส่มื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวโปกไว้เนาะ คุณอาจะมาถ่ายคลิปนะคะ เพิ่นว่าแต่งตัวงามๆ ว่าซั่น ใส่ซิ่น เสื้อใส่เดี่ยว เอ้ย พู้นวางไว้กล้ากับพู้น อยู่พู้นพี่น้อง อยู่กับน้องพู้น อันนี้คืออยู่รถเข็นขึ้นมาใส่พี่น้อง รถดำนะคะ รถแดงค่ะ มื้อนี้ก็ดำนามื้อแรกพี่น้องจ๋า ดำนามื้อแรก มื้อวานนี่หลกกล้าพี่น้องเอ้ย เอ้า รถไผอีกบัดนี้หือ เอ้า อ้าย นั่น
ไปใส่เนาะ
เอากล้าค่ะ
ไว้
ค่ะ นั่น หัวหน้าตามนะครับพี่น้องค่ะ อ้าย ว่าสิไปใส่กางเกงขายาว บ่ได้ใส่บ่ทันแน่ๆ เลยแนวนี้ บ่ได้จังใส่พี่น้อง หมวกก็จักปาอยู่ใส่หมวกก็ได้ กล้าเฮาก็เหลืออันยังบ่หลายพี่น้อง หลกในมื้อวานหลกบ่ได้เบิดไฮ่ซ้ำ เหลืออยู่ประมาณ 50-60 มัดเนี่ยพี่น้อง อ้าย พู้นแก่จักรลงไปแล้ว ดูดน้ำพี่น้อง ดูดน้ำหนอง ดูดน้ำห้วยขึ้นมาใส่หนอง แล้วก็ดูดน้ำหนองขึ้นมาใส่ไฮ่นาพี่น้องจ้า พู้น เพิ่นดูดอยู่ข้างล่างพู้น หญิงจอย ตาหน่ายนำอันหญิงจอยพี่น้องเอ้ย กกดูก็ว่ากกขาม กกผางบ่ กกผาง โอ้ย น้ำเมื่อยน้ำนางเด้ ขนกล้าค่ะพี่น้องขา แล้วมาลุ้นว่าสองคันรถเข็นนี่สิเบิดบ่ ผู้ใดใส่เป็นก็เบิด ผู้ใดใส่บ่เป็นก็บ่เบิดพี่น้องจ๋า อันใส่มัดกล้านี่นะ แม่น ให้น้องมอสขนค่ะพี่น้อง เร็วๆ เด้อจ้า ห้องน้ำนั่น ห้องน้ำนั่น รถเข็นน่ะมีสองคันพี่น้อง รถดำ รถแดง
อ๋อ คันหนึ่งนี่
คันหนึ่งก็ยังบ่ทันขึ้นมาอยู่ คันหนึ่งจะเป็นน้องดำนะคะ น้องดำอันยู้ขึ้นมาพี่น้อง เอารถผู้ใดอีกนี่ นี่ ผู้มาดำนาซอยครับพี่น้อง พู้นอยู่ลุ่มพู้น ลงไปทางพู้น คันพายพู้น โอ้ยเนาะ เอาเมียเพิ่นไปไสวะ คือบ่เห็นวะ คุณอาไปปากซ่อง นี่แต่สุดที่รักเพิ่นพี่น้อง มัดกล้ากะมัดบ่ได้ง่ายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกล้าน้อยเนาะ เป็นกล้าน้อยก็เลยมัดน้อยๆ จอกๆ เอาพี่น้อง กะดำบ่เปื้อนเอา เพราะมันเป็นกล้าน้อยเนาะ เอาบ่เกิบเอื้อยนี่ เอาบ่ โอ้ย อย่าพลาดลงหั่นอีก กล้าประมาณอยู่ 50 มัดพี่น้องจ๋า 60 นี่แหละ เหลือในนี่อันเอาลงไป หั้นกะดำได้ไฮ่เดียว มื้อเช้านี่บ่ฮู้ว่าขนไปจักรถ นางอันหญิงจอยเพิ่นขนไปมื้อเช้านี่ น้ำก็เริ่มบกพี่น้อง ปล่อยปลาอัน 10 เท่าใด 10 ฮอดบ่ 10 อ่ะ ปล่อยปลาแปดถุงในนี่นะ แปดถุงพี่น้อง
น้องนี่ได
แม่น แปดถุงกะปลาบักหลายๆ หนึ่งถุงหนึ่งก็เป็น 100 โตพุ้น ถุงละ 100 เอาขึ้นมาเบิดโลด เอากะสิมาตัดหางกล้าก่อนพี่น้อง
ช่องน้องมอสแล้ว
ช่องน้องมอส
เจ้าข้าทัดโอ๊ตหอยพี่น้อง
ให้ตัดหางกล้าพี่น้อง ให้อิงจอยตัดหางกล้า ส่วนไอ้ดำ
ก็ขนกล้า
ก็ขนกล้าค่ะ แน่นอนสิ
เมื่อกี้เห็นว่ะ
อ้าว เจ้าเฮ็ดเหี่ยนั่นน่ะ
เหี่ยเก็บเอา เมื่อกี้เห็น เหี่ยเมื่อกี้
เจ้าคือขึ้นมาซ่าแท้ เจ้าคาเฮ็ดหยัง
นั่นเป็นสวยให้ เออ โอ้ย
โอ้ย ถิ่มก็ฮอดบ่ฮอดน้ำซ้ำ
ดำบ่ได้ดำหอยดำ
พี่น้อง ให้นางตัดหางกา จนสะเอื้อนน่ะเหรอ จะเอาขึ้นสโลดค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้คือยังเป็นมือกล้องให้น้องอยู่ อันนั้นมันคือมีหมากหอยกับปลามาพี่น้องขึ้นมานำ ปลาเลี้ยงเฮา อันปลาปล่อยนะ คุณอาวซื้ออยู่ 12 ถุง มาปล่อยใส่นี่ 8 ถุงพี่น้อง
บ่ มันซ่อนว่ามันไปหมุน
อีหยัง
มัดก้าพี่น้อง ปลานั่น สิออกว่า สองตัวพุ่นนะ
ฮะ
เอากระปุก
ห้วย ใส่หลายๆ ละว่าเนาะ เอาลงไปสองล้อนี่ให้เบิด
ให้เบิดก้า ให้เบิดก้าน้องเนี่ยลกใหม่ อันนี้มันแฉะมาหาบเอา
มึงจ่อย เธอบ่ขึ้นไปแต่งหน้าบ่
เสียเวลาพี่น้องเอ้ย ต้องเที่ยงพอแล้ว
ตอนเที่ยงพี่น้องจ้า
เปลี่ยนชุดใหม่
เดี๋ยวก็โดนหัวหน้าดุเอาอีก
จะเอากาใช่ไหม จะมาเอากา จ่อยจะมาเอากา
<laughs> ยิงจ่อยฉันก็งง เธอเอาหยังมัดหางกา ฮะ
บ่ พี่น้อง ตัวฮักขึ้นมา ฮักตัดหางกา มันซ่าพี่น้อง มันมาแล้วฮักก็ตัด
พี่น้องจ้า นางสิว่าว่านางตัดหางกานะพี่น้อง นางเลยว่าว่านางมัดหางกา
ตัดหางกาจ้า นางบอกจ้า
สละเมื่อยนำเธอ
อ้าว ปวดด้วยว่าตัดหางกาค่ะ
มัด บ่แม่นตัด
กามันสั้นนะ
ไผก็ได้ยินว่ามัดเนาะ มัดหางกาอีหยังก็มัดหางกา ว่าซั่น ถามล้ำอีกได้ ยังว่ามัดหางกา
อ้าว มัดตัดหางกา
เอ้า มาถามมาจับกล้อง
ตอนนี้กำลังจัดก้าปะลุงเอ้ย
มันก็คนยากนิดนึง เพราะมันก้าน้อย
สิได้หลายอยู่วะเนี่ย กำลังจัดก้าปะลุง
ฮอดบ่ร้อย
ยังร้อยก้านี่ บ่ฮอดดอกสาวจ่อยค่อยว่า
ประมาณ 60 มัด
แม่น
อาดามมาขึ้นแล้วค่อยเด้อ ค่อยให้เบิ่ง เห็นบ่
ดามมาเอาเต็มเลยนะ
น้องดำหลุดเคนดีบ่
เจ้าเล็กคนลง
พี่น้อง มาก้าซะเลย
สิมาว่าเด้อ คันนี้ต่อแต่บ่แม่นของชาวเอื้อยเด้อพี่น้อง
มัดก้าสาวจ่อยเนาะ
ของเจ้าของน่ะมาโทษหมู่
อ้าว เขาว่ามักคนอย่างของยาก
นี่ มัดก้าสาวเอื้อยนะนี่ บ่ได้หนีบอันนี้นะ
เออ
แม่น ตัวนั้นน่ะแม่น ยอมรับ คันตัวใดบ่ได้เหน็บนะแม่นของข่อยแหละดำ
เอามักของอย่างของยากพี่น้องเอ้ย
ยังสาวจ่อย
จ้า ไผมีแต่ว่าสาวเอื้อยมัก เธอบ่ได้มักนะ เออ เธอบ่ได้มักของใหญ่ของยาว
ตอนเที่ยง เที่ยงผมมาคุยเด้อ
เอา
ยังสาวจ่อยเข้ามาอยู่
เปลี่ยนสีผมใหม่จ้า
โอ้ สาวจ่อยเปลี่ยนสีผมใหม่
เมื่อใดอีกเฮ้ย
ฉันสิมาเอาสูทฉัน เบิ่งหน้าตาฉันดำไปเลยนี่ เห็นบ่นี่
สร้างกว่า
ไอ้ดำจะใส่ถี่ๆ แน่ เบิ่งข่อยเป็นตัวอย่าง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
เอาให้เบิดรอบเดียวเลย น้องดำ
ฮะ กินต้นเที่ยงนี่
โว
เอาแล้วก็มา
เอาพัฒนาพร้อมกัน
ได้ดำแต่ตอนเช้า บ่รู้ตอนแลงก็ลกกล้า กล้าเบิดแล้ว
เจ้าสีกัดค่ะ
วานนี้จักลกได้จักมัดนะ ฮอด 100 กว่าอยู่บ่
เหมาะกับนางเลย
หอยนะ
หลายอีหลี
มัดกล้าสาวจ่อยคือมาเริ่มมาเลยแท้
สาวเอื้อยมัดบ่ฮอด 20 มัด บ่ฮอดอยู่บ่ 20 มัด
ฮอดทหารเลยฮะ บ่ฮอดดอก คือสองมัดเลย
สองมัดว่าซั่น
ก็สองมัด
สามจะเซ่สามเอื้อยต้องไป มัดกล้าได้สองมัด แต่ละคนว่าอยู่ไว้ไว้
มัดอยู่ไว้ๆ ยังว่าได้สองมัด พี่น้องเอ้ย พูดพูดเด้อ หญิงโจทย์
คนบ่ฮู้เลขก็ไม่ได้สิละไปว่า
พุ่นนะ น้องดำว่าคนบ่ฮู้เลขว่าซั่น จะคือว่าใส่จังซั่นอยู่วะ
ไว้ ไอ้ดำเจ้าเงียบไว้ เจ้าเงียบไว้ เจ้าเงียบไว้ พูดแต่เฮา แต่เฮา
สิดราม่า สิดราม่า
เอา
เอามาน้องดำสิน้อง
โอ้ย
ฮู้แต่เฮาก็พอ ไอ้ดำจะ อันนั้นคืออื่นฮู้นะแม่ นางก็ฮู้ตัวเลขอยู่พี่น้องเอ้ย ว่า
ฮู้ ฮู้ ฮู้อยู่ดอก
ย่านแต่มันตกหั้นแหละ เวลาอันเอาไป
มันสั่นเนาะ
มันสั่น พอมาจิ๊ดๆ เองพี่น้องจ้า
น้องดำจะอาบน้ำอยู่บ่ อาบบ่
มันสิเบิดอยู่บ่ หื้อรอบเดียวเนาะ
เมื่อวานนี่เจ้าคือเมือไวแท้บ่ เอิ้นก็เมือไวไว น้องดำบ่ลงในวานนี่
เมือ 6 โมง
6 โมงเมือเลย
อีหยัง
ส่งเปียกค่ะ
โอ้ย ส่ง
เว้าหยอกน้องดำบ่ลงไง
งามแท้
หืม
นั่นแหละคนมันงาม
อันตัวนี้ก็ยิงจ่อยได้หมัด
ลูกชาวนานี่
ลูกชาวนาสาวจ่อยว่ะ
ส่งเปียกเลยเสียอีหยังเปียก
มันง่ายเนาะไอ้ดำ
หอยชูกันแน่มันเอื้อยหอยนั่นก็ถึง
สาวจ่อยลูกชาวนาบ่ให้ส่งเปียกว่าซั่น <laughs> ดำนาบ่ให้ส่งเปียก
นางมาโจ้มาส่งนางเปียก
ลูกสาวนายังจะบ่ให้ส่งเปียก
อ๋อ บ่อยากเปียกเนาะ
บ่อยากเปียก
บ่อยากเปียกเธอก็เฮ็ดแนวใดวะ
ลกกล้าก็บ่เปียกเลย
เท่านั้นแล้ว
บ่ดำบ่
เอาลง
ใช่ เอาลง เอาลง สาวจ่อยตาย
ดำ
เออ
อีหยังอีหยังก็มีแต่เฮา มีแต่เฮา
เอามือเอาปลาขึ้นมาเด้อ
<laughs> สาวจ่อย
โทษเฮาได้
เออกระป๋อง กระป๋อง กระป๋องแม่ไข่ โอ้ ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี